ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพโพลค่ะสำรวจความคิดเห็นเรื่องภาวะค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมปีการศึกษา 2555 โดยเก็บข้อมูลจากผู้ปกครองที่มีบุตรเรียนอยู่ในระดับชั้นอนุบาล มัธยมศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งสิ้นนะคะ 1,083 คนพบว่าผู้ปกครอง 50.8% ไม่ประสบปัญหาเงิน ไม่พอกับค่าใช้จ่ายด้านการเรียนของลูกนะคะ ในขณะที่ 49.2% ก็ระบุว่าประสบปัญหา โดยสาเหตุหลักของปัญหาดังกล่าวก็เกิดจากอุปกรณ์การเรียนราคาแพงขึ้น 40.0% รองลงมาก็คือรายรับลดลง 26.3% และค่าเทอมแพงขึ้น 16.6% ค่ะ สำหรับวิธีการที่ผู้ปกครองใช้แก้ปัญหามากที่สุดนะคะ ก็คือนำเงินที่สะสมไว้ออกมาใช้ 19.8% รองลงมาก็คือการขอยืมเงินจากญาติพี่น้องและเพื่อน 19.1% และให้ลูกใช้เสื้อผ้าและอุปกรณ์การเรียนของปีที่แล้ว 18.5% ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่จะให้ลูกไปโรงเรียนในเทอมนี้เมื่อเทียบกับเทอมที่แล้วก็พบว่าผู้ปกครอง 56.1% นะคะ ระบุว่าจะให้เท่าเดิมค่ะ 43.2% ระบุว่าจะให้เพิ่มขึ้นสำหรับเรื่องที่ผู้ปกครองรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับลูกมากที่สุดในเทอมใหม่นี้ก็คือความปลอดภัยจากการเดินทาง 23.5% รองลงมาก็คือการคบเพื่อนไม่ดี 22.2% และวิชาการที่ลูกๆเรียนจะได้ไม่เต็มที่ 17.2% ค่ะ ส่วนนโยบายการแจกแท็บเล็ตนะคะผู้ปกครองก็ระบุว่ามีประโยชน์ค่อนข้างมากค่ะ 31.9% และมีประโยชน์มาก 21.9% ในขณะที่ระบุว่ามีประโยชน์ค่อนข้างน้อยนะคะ 23.3% และไม่มีประโยชน์เลยก็คือ 22.9% ค่ะ สำหรับเรื่องที่อยากจะบอกกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดระบบการศึกษาของประเทศไทยมากที่สุดคือให้เน้นการเรียนการสอนให้มากขึ้นลดกิจกรรมต่างๆลงบ้างนะคะ 21.6% รองลงมาก็คืออยากให้คุณครูนั้นเอาใจใส่เด็กนักเรียนและมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ 14.2% และให้รัฐนั้นเพิ่มงบประมาณช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การเรียน 9.0% ค่ะ